สวัสดีจ้าน้องนัทสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้แต่งข้าวหมากคำพูเนาะมาหาปู่หายาธรรมมาจอก
ค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดก่อนเมื่อคืนนี้คือได้ข่าวว่าฝันเห็นปู่เห็นย่าบอกมาเอาตัวเลขแนวทาง
อันปู่ โอ้ เขามาขนคิงลุก
อ่า
อันปู่ย่าเพิ่นว่า อั่น แต่เก่าคือบ่ขึ้นมาเอาพี้เพิ่นว่า
โอ้แต่เก่าคือเคยได้อยู่คือบ่ขึ้นมาโอ้
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นก็ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดหลาน
ตะโรมันตะระคิสมันตะระอันเจมันตะโรเพิ่นว่า โอ้ ได้เคี้ยวหมากแล้ว อั่นชื่นใจว่าซั้น
อืม โอ้เป็นจังไดนี่น้ำแดงน้ำเขียวน้ำหวานน้ำ
เพิ่นว่า อั่นถูกใจอยู่ว่าซั้นบ่มีแต่นมเปรี้ยวว่าซั้น
โอ้บ่มีแต่นมเปรี้ยว
ถูกใจอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
อั่น เพิ่นสิให้ถูกสามตัวพร้อมบัดนี้
โอ
แล้วก็ส้องตัวเพิ่นก็สิให้พร้อมให้ได้เฮ็ดได้สร้าง เพิ่นว่า
ค่ะอืม
อั่นขาดแต่นมเปรี้ยว
โอ้ค่ะแต่นมเปรี้ยวเดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเด้อปู่เด้อย่าเด้อนมเปรี้ยวลูกหลานสิ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเคี้ยวหมาก เดี๋ยวนี้เพิ่นเคี้ยวหมาก
โอ้ให้เคี่ยวหมากจากข้าวก่อนเนาะ
จ้ะ
ค่ะเพิ่นว่าจังไดเกาะเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นว่าจังไดเกาะเพิ่น
เพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นว่า อั่น แต่เก่าคือเห็นมาขึ้นมาเอาอยู่พี้ว่าซั้น
โอ
เพิ่นบัดนี้แต่กี้คือบ่มาเอาว่าซั้นท่ามาเอาอยู่
้ โอ้ แข้งบักไอ้ค้อนไก่บักม่วงกะกราบขอขมาเด้ออีพ่ออีแม่เด้อบรรพบุรุษ เมืองขอมก็ดี เมืองลับแลก็ดี บรรพบุรุษอยู่นี่ก็ดีเนาะ
โอ้คนตะโกตัง
ค่ะลูกกะแข้งค้อนไก่บักม่วงกะกราบขอขมาลาโทษเด้ออย่าถืออย่าซ่าลูกหลานงวดนี้ก็ให้ได้สามโตเข่งๆสามโตจะจะให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงศาลาการประเรียนเฮาให้มันแล้ว
บาตัง
ฝนก็สิมาฟ้าก็สิมา ให้มันมีหลังคาเวลา FC มาปฏิบัติธรรมไก่เพิ่นมีหลังคาส้นห่มเด้ออีพ่ออีแม่สาธุปู่ย่าเพิ่นว่าจังไดเคี่ยวหมากเคี่ยวพลู
เพิ่นเคี้ยวหมากอยู่เพิ่นว่า
อืม
ย่าความว่า
อืม
อั่น ขนาดไปกองสลากอย่างดี ขนาดบอกว่าพ่อว่า
อืม
อั่น ขนาดได้901เพิ่นก็ว่า9009นำเด้อ
อืม
กายเลยกายเลยว่าซั้น
อืม
กายปิดเลย
อ่ะ
กายเพิ่นให้อยู่เดะ
อ่าเพิ่นให้เออ
เพิ่นบอกอยู่ บัดนี้
9009แม่นอยู่เพิ่น
แม่นเพิ่นให้อยู่ อั่น เลขสองตัวนั่น เพิ่นได้ยินแต่พ่อนั่นล่ะฝัน
อืม
พ่อเพิ่นฝันแต่ว่าก็เพิ่นก็มาให้ถูกอยู่
อืมอืม
แต่เราก็กายเพิ่นคือเก่า
อืม
เพิ่นว่าคันสิมาเอาน่ะให้มาเอาอยู่นี่เด้อปู่จั่งสิให้อีก ปู่จั่งสิไปรู้จักกองสลากนำว่าซั้น
โอ้ โอ้โอ้ให้มาเอาอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เขาฝันว่าคือไปเอาไก่แท้คือบ่มาเอาอยู่ถ้ำเฮา
แม่น
ค่ะ ก็คือว่าแข้งค้อนไก่บักม่วง
จ้ะ
ก็อย่าถืออย่าซ่าลูกหลาน
แต่ว่าผิดแต่ว่าบ่มีนมว่าซั้นเพิ่นว่า
เออบ่มีนมเปรี้ยว
จ้ะบ่มีนมเปรี้ยว
ถ้าหน่าอย่าลืมเด้อสุภารวยเด้อ
คันบ่เอานมเปรี้ยวก็เอานมดีน่าว่าซั้น
อืม
เป็นบ่แม่นกุมารดอก ปู่ย่า
อืม
ย่าเฒ่าขอม เพิ่นกิน
ย่าเฒ่าคอมโอ้เพิ่นกินนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวกับนม
โอ้อืม
เราเอานมหยังมาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นกิน เพิ่นสิฉันให้เรา
โอ้โอ้
คำหมากคำพลูเราเฮ็ดมาถูกอยู่ เพิ่นเคี้ยวหมากจั่วจั่วจั่วนั่งจั่วจั่วอยู่นี่
อืมอืม อืม อืมอืมโอ้เพิ่นดีใจ
แต่ว่าผู้ขานำ เคี้ยวนำบ่ได้
อ่าอ่า
แต่จ้าจ้าจ้า
อืม
ให้ย่าเคี้ยวปู่ก็เคี้ยวโอ้เห็นแต่จั่งซี้เดะ
อ้าว
เห็นเพิ่นนั่งเคี้ยวจั่งซี้เดะเพิ่นหันหน้ามาทางนี้
บ่ เอาหันหน้าไปนี่
เพิ่นนั่งเคี้ยวจั่งซี้เลยเดะเพิ่นใส่ชุดขาว
อืมโอ้ อืม
อันย่าก็นั่งอยู่นี่
อืมอืมอืม
ย่าแต่ว่าย่านั่งพับเพียบจั่งซี้
อืมอืมย่านางฟ้าเพียบ โอ้
ปู่เคี้ยวหมากแซ่บบ่
ยายาถูก
อืม
ปู่เคี้ยวหมากแซ่บบ่
ติ่งคือ
อืมบ่อืม
ปู่ว่า
ของแม่
ปู
อืม่
คอมว่า
บ่อืม
บาดรุ่นเขาสิพาไปออกอยู่จังหวัดอิหยังนี่ล่ะแต่ว่า
อืม อืม
รอมื้อเดี๋ยวปู่คอมก็สิไป
บ่อืม
จังไม่น่า
อืม สั่นละเด้อย่าเด้อลูกหลานอันผู้บ่หูแก้วตาทิพย์ก็เหลียวบ่เห็นคือนัดจิตสัมผัสเพิ่น ค่ะก็ฮู้แต่ว่ามีปู่มีย่าอยู่นี่ฮู้แก่ใจ ว่าปู่ย่าอยู่นี่จังใดก็ประทาน ให้ลูกให้หลาน ขออนุญาตบาดคำ ถ้ามันโตลูกหลานเหลียวเห็นอยู่นี่ถ้าให้มันชัดมันเจนก็ให้ไปย้ำว่ามันสิออกให้ไปเข้าฝันผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้ นัดจิตสัมผัสก็ได้หรือลูก Pon Pharoi หรือหลานสุพารวยก็ได้เด้อปู่ย่า มานำกันสาม
ปู่ว่า ปู่ว่าสิไปเข้า Pon Pharoi ว่าซั้น
หลานอยู่นี่ โอ้เขา Pon Pharoi Pon Pharoi อยากฝันยากได้จักหน่อยเด้อย่าเด้อต้องไปฝันเข่งๆให้โลดเด้อเมื่อนี้ฝันว่าบีบคองูคอขาดพุ่น ว่ามันเจ็ดอยู่
งูมันก็เป็นเจ็ดก็เป็นสอง
เออจักแล้วว่างูตายก็70แล้วล่ะเนาะ
งูก็เป็นสองเป็นเจ็ดปู่
บ่อืม
ว่าบัดนี้ไปบัดนี้ปู่สิไปเข้ากองสลากนำอยู่ปู่รู้จักอยู่กองสลาก
อืม
แต่ว่าบ่ได้เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาหาปู่หาย่าบัดนี้
อืม นี่ล่ะลูกก็แต่งขันหาย่อขันเว้าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
ว่า
เฮ็ดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดก็อย่าถืออย่าซ่าลูกหลานเด้อลางเทื่อก็รู้เท่าบ่ถึงการ ก็อย่าถืออย่าโทษโกรธเคืองลูกหลานให้สนับสนุน บ่ว่าลูกหลานสิเดินทางไปไสมาไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้โชคให้หมานเด้อสาธุสาธุ บัดนี้ก็สิขออนุญาตลูบเอาตัวเลขแนวทางได้บัดนี้ ให้ปู่ย่าเคี้ยวหมากแล้วก่อนเนาะ
ปู่ย่าปู่เคี้ยวแล้วแล้วยังแต่ย่าเคี้ยว
บ่ โอ้ให้ย่าเคี้ยวก่อน วันนี้ลูกหลานก็สิกินน้ำซุปยากันได้บัดนี้
ปู่ว่าเอาคนละขวดเด้อมันเอาโชคเนี่ยเอาโชค
อืม
โอ้ยเอา
หอยเอาหลอดมานำบ่ล่ะอาจารย์
หลอดบ่ได้เอามา
บ่โอ้ยนี่แหละมันสิได้กินบ่เนาะเฮา ตบสตี้ตบกระแตกไว้พุ่น
บ่แตก
อืม
มันสิ
อืม อืม
โอ้ยหลอดก็บ่มี
อ๋ออาจารย์แล้วถือมา อืม
อันนี้ก็บ่ได้
อ้าวให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมานเด้อปู่ย่า
3นี่เลข0อันนี้เลข3
โอ้ลาวพัฒนามื้อแลงแม่นบ่นี่
แม่นจ้ะเพิ่นมา2 ทุ่ม
เออ สองทุ่มครึ่ง
แม่นเพิ่นว่าส่ำนั้น
เฮ้ย ฮะ บ่ทันก็บ่เป็นหยัง เนาะเอาว่าสิแม่นส่ำใดเนาะ มันก็ลองเบิ่ง
นี่เห็นอยู่ทางที่ 59แม่แม่
โอ้ปู่ว่า
59บ่
แม่นบ่
259ตัวน่ะ
เนาะเป็นล่างๆไหม
259ค่ะพี่น้องเด้อ
โอ้เป็นศูนย์ ถ้าศูนย์แล้วมันก็เป็นคนลงคงเป็นเลข8
เลข8 08ว่าจัน
แม่น08
อย่าเบิ่งทางนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อทางนี้ ปู่ย่าบอกให้มาเอาเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อออกเอามาเอาเงินแสนเงินล้าน ให้มาเอาหลายๆล้านแหน่เพิ่นว่าค่อยสิพอเฮ็ดพอสร้างเนาะ อาจารย์นัดจิตสัมผัสอยู่นั่นเห็นเป็นหยังก็เป็น259
แม่น
259เนาะ สุภารวยเขียนขึ้นตัวดาษอีกเทื่อนึงเด้อ หา FC แฟนช่องเพิ่นเหลียวบ่เห็น เห็นบ่
ทั้งเลข2คือจังเลข7เนี่ย
บ่ เขียนเป็น729ก็ได้ ฮะ725
เอา259แล้วก็725บ่ เนาะ
เอา
ให้พี่น้องไปจับเอาโลด <laughs> 7259นะแม่นบ่แม่เฮาเห็นเนาะ
7259เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิจับออกมาให้เบิ่งเขียน4ตัวไปก่อน7259
7259
อันนี้เพิ่นว่าเลขลาว08กับ03
08กับ03มันบ่
แม่น เกี่ยวหมากยังบ่ทันได้อิ่มให้ปู่ อยู่ลองไฟ
โอ้ เดี๋ยวถ้าเลขออกมาภายใน ตัวนี้ลูกสิเอาบั้งไฟมาจุดให้โอ้เอียงนะเอียงนะ99บั้งเด้อปู่เด้อย่าเด้อ งวดหน้าถ้าลูกลั่น3โตลูกสิเอาบั้งไฟมาจุดให้พร้อม บั้งไฟมาจุดนำดูนั่นจุดเป็นตัวอย่าง
จุดบ่จุดบ่จุดบ่เป็น
ให้ปู่ให้ย่าได้ไปเหยียบไปยัดไว้ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคะ ชัดเจนนี่เนี่ย ติ่งก็ติ่งมากเลยไอ้พรพระเลย โอ้92 59 592พี่น้องโอ้สลักกล่อง โอ้เลี้ยวบ่เห็นดอกสุภาพรวย เดี๋ยว
ผู้ขายจั่งสิได้ลงทุนอันให้มันถูก
ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดนะคะ ฝากตอน FC แฟนช่องนะคะ 7259นะคะ เห็น4โตแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เดี๋ยวจับคู่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ปู่ให้ย่าไปย้ำให้อีกเด้อพี่น้องเด้อว่า มันสิไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ2โอ้ยลัดเอา เดี๋ยวนะคะพี่น้อง7259นะคะพี่น้องคะให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคน ผู้ใดได้มาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้รวยๆสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดสิตัด เด็ดให้เนาะค่ะว่า3โต สิแม่นตัวใดแน่เนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้เห็นเป็น4โตนะคะมี7มี2มี5มี9ค่ะพี่น้องค่ะภูมิถ้ำหมาจอกนะคะพี่น้องเด้อฝากไว้พิจารณานะคะก่อนสิลงทุนกะไต่ตองให้ที่ถ่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามักว่าชอบบ่ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยจัดจวดจาดฟาดบึ้มถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องก็อยากให้ได้โชคได้หมานนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเร่งเห็นเป็นตัวใดก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมักก็จัดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง Pon Parwaiเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่บอกบ่ต้องรอฮอด วันที่1กับวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มื้อละ 20,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3มื้อได้เอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมื้อละ 20,000 หรือ 30,000 อาทิตย์หนึ่งมี3มื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน Pon Parwaiเนาะค่ะ ซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมา2กีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นเนาะคะได้ร่วมบุญมาเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ วันนี้กะโอ้ยบอกให้ได้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่16วันที่1เฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดเนาะค่ะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละ2-3 หมื่นไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะฟัน38ตัวเดียวออก38นะคะเลขลาว ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาวนี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามอิหยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ